ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมออโต้เคเกมมิ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเอ่อ ลักของกล่องเพื่อน เวลาเพื่อนล็อกกล่องนะครับ ในเซิร์ฟอะ ใช้ได้สำหรับ ใช้ได้เอ่อทั้งในคอมและในไม่ในโทรศัพท์เลยนะครับ สมมุติว่า ในเซิร์ฟมี plugin ล็อก ล็อกกล่องไว้อยู่ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงครับ สมมติว่าเพื่อนล็อกกล่องไว้อยู่นะครับ สมมติว่าเพื่อนล็อกกล่องไว้แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้ว ในกล่องแบบเพื่อนบอกว่า มีของเทพอยู่ในกล่อง แล้วคราวนี้เราอยากได้ของเพื่อนมาก อยากได้ของเพื่อนมากใช่ไหมครับ ให้เรามีสามอย่างครับง่ายๆ กล่อง รถ รถเอ่อรถ รถรางกล่องครับ hopper แล้วก็รางรถไฟครับ ไปนะครับ นั่งยอง แล้วก็กด ใส่ของ แล้วก็จะดู ดูตรงนี้ดูเสร็จปุ๊บ ทุบนี่ออกครับ แล้วก็กดเข้าไปในกล่อง แล้วก็มันก็จะโดดของให้นะครับ โอเค มาดูวิธีทำกันเลย ขออนุญาตทำกล่องไว้ก่อน สมมุติว่าเพื่อนวางกล่องไว้ใต้บ้านใช่ไหมครับ วางกล่องไว้บนพื้นแบบนี้ เราขุดไป ข้างล่างประมาณ สามก็ได้ครับ เออสองครับสอง แล้วก็ทำแบบนี้ครับ ข้างล่างจะกี่อันก็ได้ สมมติเพื่อนใส่นี้ไว้ โต๊ะอินชาร์จ แล้วในเอ่อ ถ้าเกิดไปซื้อเนี่ย ไปซื้อที่เขาขายให้เนี่ยมันอาจจะแพงหน่อย เราก็กด ชึบ ใส่ของ รอของเสร็จ ดูครับ แล้วก็ เปิดดู เราก็จะได้แล้วครับ เจ็ด แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ Subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ